CPU มันร้อนอะไรบ้างที่ระบายความร้อน CPU ได้ แล้วมันมีกี่แบบมันต่างกันยังไง วันนี้มาคุยกันครับ iHAVECPU ร้านประกอบคอมที่อยากดูแลทุกคนให้ใกล้ขึ้น เราทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยที่สุด เพราะว่ารอยยิ้มของลูกค้าหรือความรู้สึกของลูกค้ามันคือกำไร เมื่อรับคอมประกอบที่ร้าน iHAVECPU ทั้ง สี่ สาขา นครนายก รามอินทรา บางพลัด และ The Fourth ลดทันที หนึ่งพัน บาท ขอให้ลูกค้ามั่นใจใน iHAVECPU แล้วรีบเลย โปรโมชั่นสุดพิเศษรอคุณอยู่ครับผม สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นคลิปที่เราจะพูดถึงในส่วนของการระบายความร้อนที่ CPU อะเนาะ CPU ก็คือ Central Processing Unit นะครับเรียกได้ว่าเป็นหัวใจของเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการประมวลผลทั้งหมดภายในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ตั้งแต่กดเปิดเครื่อง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามใช้ CPU หมด CPU เนี่ยนะทำไมมันถึงร้อน CPU ประกอบไปด้วยทรานซิสเตอร์เป็นพันๆล้านตัว ซึ่งการที่มีแรงดันไฟหรือว่า V-core เนี่ยถูกอัดเข้าไปใน CPU ทรานซิสเตอร์พันล้านตัวเป็นพันๆล้านตัวเนี่ยจะเกิดการทำงานถูกต้องไหมครับ แต่สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยนะครับมันก็คือในส่วนของความร้อน นี่คือหน้าตาที่ผมแกะให้ดูเลยนะครับนะ CPU จะหน้าตาประมาณนี้เห็นไหมฮะข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นทรานซิสเตอร์ capacitor ตัวเก็บประจุไฟตัวนี้เนี่ยไอ้จุดๆนี้จะเป็นตัวเชื่อมผ่านตรงนี้ ส่งผ่านข้อมูลอะไรเอ่ยมากมาย สังเกตดูจุดทุกจุดเนี่ยเหมือนมันจะติดกัน เหมือนมันจะติดกันหมดใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วมันจะแยกจากกันโดยสิ้นเชิงนะ ขาใครขามันเชื่อมโดนกันไม่ได้ช็อตดังนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยต้องใส่ลงไปในซ็อกเก็ตให้มันถูกต้องด้วย ตรงนี้เขาเรียกว่ากระดองของ CPU ถ้าเราแกะออกมาเราจะเจอกับ die die ของ CPU อาจจะมี สอง อัน สาม อัน หนึ่ง อันอะไรก็ว่าไป อันนั้นน่ะจะบรรจุทรานซิสเตอร์หรือจุดที่มันร้อนที่สุดใน CPU ดังนั้นกระดอง CPU ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ chipset ไม่ใช่อะไรนะ มันคือ heat sink ตัวแรกที่ระบายความร้อนให้กับ CPU ตรงนี้เขาจะมีกาวไว้เห็นไหมฮะเนี่ยโดยบริเวณรอบๆเนี่ยเขาจะมีกาวไว้เราสามารถแงะออกมาได้นะ ถ้าจะใช้คัตเตอร์เนี่ยแต่ต้องเป็นช่างที่มีความสามารถไม่งั้นเนี่ย die หลุดออกมาพร้อมกระดองนี่พังเลยนะครับส่วนง่ายคือตัวนี้คือกระดองของ CPU ทำหน้าที่ระบายความร้อน ถามว่าทำไมมันต้องเต็ม เพราะ CPU มันแค่นี้ทำไมต้องใหญ่ขนาดนี้ก็อย่างที่บอกแหละครับ การระบายความร้อนที่ดีต้องมีหน้าสัมผัสที่ใหญ่ ใหญ่ในที่ของผมคือใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้ ยิ่งเยอะยิ่งถ่ายเทความร้อนได้ดี ยิ่งเยอะยิ่งถ่ายเทความร้อนได้ไว อันเนี้ยจะใช้ได้ทุกโอกาสเลย พอนึกภาพออกไหมฮะ CPU ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ใช่รุ่น K หรือไม่ใช่รุ่นแบบ X หรือรุ่นที่มันแบบแรงอะไรมากมาย เขาจะแถมอุปกรณ์ระบายความร้อนชั้นแรกของ CPU มันจะแบ่งเป็น สี่ ส่วนนะ สี่ แบบ เอาคร่าวๆกลุ่มใหญ่ สี่ แบบ หนึ่ง คือ Stock Cooler ก็คือ Heat Sink แถมทั่วไป สอง คือ Heat Sink พัดลมขนาดใหญ่ Heat Sink พัดลมที่เป็นแบบ After Market แต่ยังใช้ลมอยู่ สาม คือชุดน้ำระบบปิด สี่ คือชุดน้ำเปิด คราวนี้เราจะมาว่ากันแต่ละแบบว่าแต่ละแบบนั้นมันต่างกันยังไง และแบบไหนดีสุดข้อดีข้อเสียแต่ละแบบเป็นยังไง มาคุยกัน อันนี้คือ Heat Sink เดิมๆที่แถมมากับ CPU หรือว่า Intel Stock Cooler ถ้า เอ เอ็ม ดี ก็คือ เอ เอ็ม ดี Stealth Cooler แต่เนี่ยคือ Stock Cooler ก็ Heat Sink เดิมๆนี่แหละ ถ้าเราแกะออกมาจริงๆเนี่ยผมให้ดูอย่างนี้เลยเนี่ยถ้าเราแกะออกมาจริงๆเห็นไหมก้อนมันแค่นี้เอง ถ้าปกติถ้าอันเนี้ยมันแบนหมดแบบเราจะเราเราจะมีพื้นที่ระบายความร้อนแค่ตรงนี้ทั้งพืช ตรงนี้ทั้งพืช ตรงนี้ทั้งพืช ถ้ามันแบนหมดถ้ามันติดกันหมดนะ แต่ถ้ามันซี่ๆเนี่ยมันคือการเซาะร่องแซะร่องเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการระบายความร้อนเห็นไหมหนึ่งฉาด สองฉาดสามฉาดสี่ฉาดห้าฉาดจุดๆๆๆๆอย่างนี้ ยิ่งที่มันแบบทำให้ heat sink มันละเอียดเยอะขึ้นอ่ะ มันจะทำให้การระบายความร้อนเนี่ยยิ่งดีขึ้นด้วย และจุดศูนย์กลางของมันคืออะไรครับ แกนทองแดง stock cooler ในส่วนใหญ่ตอนนี้แกนมันจะเป็นทองแดงกันหมดแล้ว ทองแดงดูดความร้อนได้ดี มันจะดูดความร้อนจากตรงนี้ มาไว้ที่ตรงนี้ ให้ตรงนี้มันร้อนแทน ความร้อนก็จะ กระจายกระจายกระจายออกไป พอพอเรากระจายเสร็จไอ้นี้เย็นลง CPU มันยังคงร้อนอยู่ ไอ้นี่ก็จะไปดูดความร้อนมาใหม่ แต่ถ้าไม่มีจุดจำกัดตรงที่ว่า ถ้ามันร้อนเกินไป มันก็จะเกินขีดจำกัดละ มันก็ไม่สามารถที่จะระบายความร้อนได้ทัน ความร้อนส่งมาเยอะเกิน โอ้โห heat sink ฉันระบายไม่ทัน ทำไง heat sink เย็นครับ พัดลม จะทำหน้าที่ให้ heat sink ที่ระบายความร้อนให้ CPU เนี่ยเย็นขึ้น Stock Cooler ข้อเสียก่อนเลยนะ บาง มันจะบางเฉียบเลย บางอย่างนี้ ไม่มีไฟ อาร์ จี บี ไม่สวยไม่ใหญ่ไม่ตระการตาทุกอย่างนั้น จะเป็นแบบเรียบง่าย เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องความร้อน อุณหภูมิส่วนใหญ่แล้ว full load ผมมองว่าถ้าไม่เกิน เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้า มันก็ยังถือว่าทำงานได้ตามปกติ เอาพูดตรงถ้าเป็นผมผมผมไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนี้ ผมก็มองว่าเออมันก็ยังใช้งานได้ แต่บางท่านก็อาจจะไม่สบายใจ ไอ สาม Gen สิบ ไอ สาม Gen สิบสอง ไอ ห้า Gen สิบสอง เงี้ยไม่จำเป็นที่ต้องใช้ชุดน้ำหรือว่า sink แต่งแต่อย่างเลยไม่จำเป็นเลย ผมพูดก่อนนะว่าไม่จำเป็นแต่ฟังก่อนยังไม่จบ มันก็อาจจะมีอุณหภูมิที่สูงไปบ้าง แต่ผมรับประกันว่า clock speed ไม่ตกนะ คือไม่ต้องอัพก็ได้ เพราะว่า CPU มันไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเป็น ไอ เก้า ที่ สามเก้าศูนย์ เค ไอ เจ็ด สองเก้าศูนย์ เค พวกนี้มันไม่แถม heat sink มาให้มันก็จำเป็นอยู่แล้ว คราวนี้step ต่อไปผมพูดถึง stock cooler เสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว step ต่อไปการที่คุณจะเปลี่ยนเปลี่ยน heat sink เดิมๆจากโรงงานเป็นอย่างอื่น มันมี way ไหนบ้าง มาคุยกัน heat sink แต่ง Heat Sink แต่งเนี่ยมันก็ต้องแบ่งแยกเป็นสองจำพวกอีก Heat Sink แต่งแบบถูก Heat Sink แต่งแบบแพง คราวนี้เราก็ต้องมาวิเคราะห์กันต่อว่ามันต่างกันยังไง อันนี้ผมจะเริ่มต้นที่ Heat Sink ราคาประมาณ แปดร้อยกว่าบาทก่อน แปดร้อยกว่าบาทสิ่งที่คุณจะได้เพิ่มมาคืออะไร มันก็คือหน้าสัมผัสเห็นไหมหน้าสัมผัสเนี่ยมันจะเยอะขึ้น ซอยถี่ขึ้นตัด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 และในสิ่งหนึ่งที่ผมขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาคือ heat pipe เนาะข้างในมันจะมีสารนำความร้อน สังเกตดูครับ heat pipe เนี่ยนะมันจะถูกตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วหน้าสัมผัสตรงนี้มันจะเรียบมากๆ เพื่อมันจะนำความร้อนเข้าไปได้อย่างง่ายดายถ้า CPU ใส่มาแล้วปุ๊บ CPU ร้อน อีสารตัวนี้มันจะร้อน แล้วเสร็จปุ๊บมันจะมีจุดเดือดที่ต่ำมากนะครับ จุดเดือดที่ต่ำก็คือจุดเดือดประมาณสัก สามสิบสี่สิบ องศามันก็เดือดแล้ว มันจะระเหยกลายเป็นไอขึ้นไป ท่อตัวนี้มันจะร้อน อารมณ์เดียวกันเลย แต่ว่ามันจะมีพัดลมเข้ามาเกี่ยว ประกบเข้าไปอย่างนี้ พัดลมก็ใหญ่กว่าเห็นไหม ได้เปรียบทุกอย่างเลย มี heat pipe ด้วยพัดลมใหญ่กว่า เย็นขึ้น พอเย็นเสร็จปุ๊บจำไอเมื่อกี้ได้ไหมไอที่มันขึ้นไปปุ๊บ มันจะเกิดอาการควบแน่น จากไอกลายเป็นหยดน้ำแล้วก็ไหลลงไปที่ ตัวนี้ ไหลลงไปที่ตัวนี้ แล้วไงต่อแล้วก็ loop เดิมเหมือนเดิม ตัว heat sink ถูก heat sink แพงอยู่ที่จำนวน heat pipe ด้วยนะ ยิ่ง heat pipe ยิ่งเยอะ อย่างอันเนี้ยสี่เส้น ถ้าเจอ heat pipe หกเส้น ห้า เส้นก็จะดีขึ้นกว่าเดิม หรือว่าตัวถูกก็อาจจะมีแค่ สอง เส้น เส้นเดียวก็น่าจะเคยเห็นอยู่อยู่นะ พวกนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ ใช้งานได้ดีก็ประมาณ สิบห้า องศาอะไรเงี้ยอาจจะแบบตอนแรก เจ็ดสิบห้า จะเหลือ หกสิบ อะไรประมาณเนี้ยแต่ตราบใดก็ตามมันก็ยังมีอีกครับ เช่น Heat Sink รุ่น High End นะครับ Heat Sink รุ่น High End ก็จะเป็นตัวที่พัฒนาขึ้นมา ใครที่ไม่อยากไปชุดน้ำปิดจริงๆ ก็อาจจะเอา Heat Sink ที่มันดีแพงขึ้น หรือ Heat Sink ที่มันตัวใหญ่ขึ้น ผมยกตัวอย่างอันนี้คือ Be Quiet Dark Rock โฟร์ เห็นไหมรองรับ ที ดี พี สองร้อย วัตต์ เนี่ยรุ่นรุ่นแพงละ สองพัน กว่าบาทนี่ถือว่าแพงละ เห็นไหมฮะดำทะมึนมาเชียร์ coating มาอย่างสวยงามเห็นไหมนี่คือความต่าง ถูกกับแพง heat sink ถูกกับแพง ขวามือผมถูก อันนี้แพง ต่างกันที่อะไรบ้างหนึ่งขนาด ตัวนี้ใหญ่กว่าก็ระบายความร้อนได้ดีกว่า พื้นที่ในการระบายความร้อน มันจะใหญ่กว่า ไวกว่า กว้างกว่า เพราะว่าจุดเริ่มต้นคือมันเล็กเท่ากันเห็นไหมครับทั้งคู่ประกบกับ CPU เหมือนกันแต่มันบานออกต่างกัน อันนี้บานออกแค่นี้ อันนี้บานมันเริ่มเทิมแล้วมีอะไรตัวแปรอีกความถี่ของซี่ ดูดิ อันเนี้ยก็ว่าเยอะแล้วนะ พัฒนาขึ้นเยอะแล้วนะ ดูอันนี้สิมันใหญ่ขึ้น ชั้นละเอียดขึ้น พื้นที่ระบายความร้อนเยอะขึ้น heat pipe เยอะขึ้น กลายเป็น หก เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวท็อปสุดจะเป็น เจ็ด เส้น แล้วตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นตัวทองแดงแล้วชุบนิกเกิล มันจะเรียบอีกเห็นไหมการขัดเงาคุณภาพเงาอะไรเงี้ยมันจะต่างกันนี่มันจะเรียบมาก แน่นอนถ้า heat sink มันใหญ่ขึ้น พัดลมก็ต้องใหญ่ขึ้นด้วยเช่นกัน นี่คือ Be Quiet Dark Rock โฟร์ heat pipe หก เส้นเห็นไหมครับ พัดลมของตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิล ใหญ่มาก หนึ่งร้อยสามสิบ มิลก็ใหญ่กว่าเห็นไหม นี่ยังไม่คุยถึงสเปคพัดลมนะเนี่ยอย่างตัวนี้คร่าวๆนี่ ศูนย์จุดสองแปด แอมป์อันนี้ ศูนย์จุดสี่ แอมป์ตัวนี้ก็ใหญ่กว่า รอบหมุนเยอะกว่า ยิ่งพัดลมเล็กต้องใช้รอบจัดตัวเล็กอ่ะจะปั่นยังไงให้ได้ลมเยอะก็ต้องปั่นแรงแล้วเสียงดังอะดิครับแต่ยิ่งพัดลมใหญ่ปั่นเบาๆมันก็ได้ลมเท่ากันพอนึกภาพออกไหมมันก็จะเงียบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนี่คือ heat sink ลมเล็กกับลมแพง ลมก็จะมีประมาณนี้แหละ คราวนี้เรามาคุยกับชุดน้ำฮะชุดน้ำก็จะมีหลายแบบ ชุดน้ำปิด ชุดน้ำเปิด หลักการทำงานก็จะคล้ายๆกันเนาะ ชุดน้ำปิดก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ผมยกตัวอย่างสิ่งที่ผมใช้บ่อยๆนะ ซึ่งชุดน้ำทุกรุ่นไม่ว่าจะถูกหรือแพงนะครับทำงานเหมือนกันหมด สิ่งใดสิ่งหนึ่งคือบางท่านอาจจะกลัวว่าชุดน้ำปิดเนี่ยมันรั่วไหมนะครับ ผมบอกเลยว่ามันรั่วได้ครับแต่รั่วยากอะไรอย่างนี้ดีกว่า ผมลืมบอกข้อเสียของของ heat sink ใหญ่ไปนิดนึงว่า พอเราใส่เข้าไปแล้วนะปุ๊บนะข้อเสียอีกอันหนึ่งก็คือมันหนักใส่ยากแล้วก็อาจจะบังความสวยงามของบอร์ด อยากรู้ใช่ไหมว่ามันบังยังไงฮะมีตัวอย่างครับไปดูกันเลยฮะเห็นไหมมันจะบังมันจะบังบอร์ด ต่อมาชุดน้ำระบบปิดครับ ข้อดีของเขาคือมันสวยนะ แล้วมันก็จะมีท่ออะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยเราไปแกะดูกันครับ ชุดน้ำปิดทั่วไปนะ ในบรรดาหลาย ๆ รุ่นที่ผมเจอก็คือมันจะทำงานแบบเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ แต่จะแตกต่างกันที่ฟีเจอร์พิเศษเช่นไฟ อาร์ จี บี บางรุ่นมีจออย่างเนี้ยมีจอเห็นไหมมันก็จะแพงยี่ห้อแบรนด์ด้วย ตัวแปรก็คืออีกอันหนึ่งก็คือจำนวนหม้อน้ำเนาะหนึ่งตอน สอง ตอนปัจจุบันหนึ่งตอนแทบไม่เคยเห็นละก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบมไม่เคยเห็นละแล้วก็จะมี สอง ตอน สาม ตอนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแปรผันตรงเดิมนะว่ายิ่งใหญ่ยิ่งดีถูกต้องไหมการที่ระบายความร้อนอะไรยิ่งใหญ่ยิ่งดีแค่นั้นเองง่ายๆ ชุดน้ำระบบปิดบางท่านบอกว่าพี่เปาครับผมกลัวมันรั่วผมกลัวมันซึมผมกลัวน้ำมันพร่องมันรั่วได้ไหมรั่วได้แต่รั่วยากมันซึมได้ไหมซึมได้แต่ซึมยากน้ำพร่องได้ไหมอันนี้แทบเป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นระบบปิดไงระบบปิดคือน้ำออกไม่ได้ต่อให้น้ำมันระเหยมันก็จะระเหยภายในข้างในนี้แหละครับสักวันหนึ่งก็จะกลับมาเป็นน้ำเหมือนเดิมใช่ไหมน้ำมันระเหยกลายเป็นไอก็กลับเข้ามาเป็นไอ้นี่ได้กลับเข้ามาเป็นของเหลวได้ดังนั้นชุดน้ำเนี่ยนะข้อดีของเขาผมบอกข้อดีก่อนเลยนะมันจะไม่บังบอร์ดเห็นไหมครับมันจะไม่บังบอร์ดคือใส่ไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีแค่จุกแค่นี้เองแต่มันจะไปหนักตรงที่อาจจะต้องมีสายท่อสองท่อเดี๋ยวเล่าให้ฟังสองท่อคืออะไรแล้วก็หม้อน้ำตรงนี้สามตอนเนี่ยสามร้อยหกสิบมมที่ผมชอบพูดไลฟ์ตอนเช้าเนี่ยมันจะทำหน้าที่ระบายความร้อนนะครับตัวบล็อกส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวปั๊มน้ำจะอยู่ข้างในนี้ปั๊มน้ำทำหน้าที่ไหลเวียนน้ำนะครับให้หมุนเวียนภายในระบบ system ตรงนี้หน้าสัมผัสกับ CPU ตรงนี้ก็จะเป็นทองแดงเขาเรียก copper base เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น copper base เนี่ยระบายความร้อนกับ CPU อย่างนี้เห็นไหมระบายความร้อนกับ CPU ปั๊บเข้าให้ผ่านซิลิโคนเหมือนกันตรงนี้เวลาใครติดตั้งเองอย่าลืมลอกออกนะครับเห็นไหมมันจะเป็น copper base และข้างในเนี่ยนะมันก็จะมีฟินระบายความร้อนปั๊มน้ำทำงานหมุนปั่นในใบพัดเนี่ยปุ๊บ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 น้ำจะไหลเวียนสมมุติตัวนี้เป็นท่อเย็นเส้นเย็นน้ำเย็นน้ำเย็นก็จะไหลเข้ามาตรงนี้เข้า CPU ระบายความร้อนให้กับ CPU ระบายความร้อนให้กับบล็อก CPU น้ำร้อนก็จะไหลออกมาเส้นนี้ แล้วน้ำจะเย็นลงได้ยังไงอะปล่อยไว้เฉยน้ำเย็นลงไหมเย็นแต่ใช้เวลาแต่มันต้องเร่งให้มันเย็นเร็วขึ้นโดยการไหลผ่านหม้อน้ำสมมติว่าน้ำมันไหลเข้ามาแล้วตรงนี้ใช่ไหมมันจะถูกแยกออกมานะครับครึ่งหนึ่งนะครับเอาจริงๆแล้วผมเคยผ่ามันมีคลิปผ่าหม้อน้ำอยู่นะมันจะบีบน้ำออกมาให้กลายเป็นเส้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 นครึ่งหนึ่งนะเห็นไหมนี่จะเป็นรอยแบ่งครึ่งว่าฉันจะออกฉันจะเข้าตรงไหนเส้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 นมันจะถูกรีดให้น้ำเนี่ยนะบางมากที่สุดเพื่ออะไรสมมติน้ำร้อนเนี่ยก้อนมันเริ่มเทิมเลยเนี่ยร้อนทั้งก้อนเลยถ้าระบายความร้อนแค่ผิวตรงเนี้ยข้างในเย็นไหมไม่เย็นมันต้องรีดให้มันบางที่สุดเห็นไหมน้ำจะไหลผ่านช่องพวกนี้นะครับนี่คือช่องน้ำนะจะถูกรีดเป็นเส้นแบนแบนแบนผ่านเข้ามาเนี่ยตลอดแนวเนี้ย อันนี้แบ่งครึ่งใช่ป่ะเจ็ดเส้นเจ็ดเส้นน้ำจะถูกรีดให้แบนให้หมดเลยแล้วอีฟินตรงเนี้ยมันก็จะแบบ heat sink ตรงเนี้ยคอยที่จะระบายความร้อนให้กับอะไรน้ำเหรอไม่ใช่นะครับมันจะระบายความร้อนให้กับไอตัวเส้นแบนตรงเนี้ยที่น้ำมันไหลผ่านพอฟินตรงเนี้ยระบายความร้อนกับเส้นแบนตรงเนี้ยเส้นแบนเย็นลงน้ำก็จะเย็นลงน้ำเย็นลงไปก็ไประบายความร้อนให้ CPU CPU เย็นลงคราวนี้ลำพังถ้าคุณใช้แค่นี้ตรงนี้จะร้อนมากนะ เพราะ CPU แม่งโคตรร้อนเลยผมพูดตรงๆมันสามารถเร่งศูนย์ถึงร้อยองศาภายในห้าวินะครับห้าหรือสิบวินี่แหละถือว่าเร็วมากนะเร็วกว่าน้ำเดือดอีกนะครับน้ำเดือดที่ต้มมันเป็นนาทีนะว่าจะเดือดไอ้นี่แม่งสิบวิสิบห้าวิเดือดคิดดูแล้วกันนะฮะดังนั้นเนี่ยต่อมาฮะถ้าฟินตรงนี้เย็นขึ้นก็มีประสิทธิภาพทำให้เส้นครีบตรงนี้เย็นขึ้นคราวนี้มันต้องมีตัวเร่งเว้ยติดพัดลมเข้าไปเลยครับอัดเข้าไปเนี่ยล็อกปุ๊บอัดเข้าไปอัดไปปุ๊บมือกันเร่งเร่งพออัดอากาศเข้าไปปุ๊บเนี่ยฟึบเข้าไปปุ๊บลมเย็นจากข้างนอกไหลผ่านหม้อน้ำลมร้อนจะถูกพัดออกไปอากาศเย็นเข้าลมร้อนออกคืออะไรครับมันได้พาความร้อนที่สะสมบริเวณหม้อน้ำนั้นออกไปแล้วนี่คือชุดน้ำปิดก็จะง่ายๆแบบนี้ซึ่งปิดจะถูกหรือแพงขึ้นอยู่กับอะไรบ้างตอนของหม้อน้ำส่วนใหญ่แล้วจะมีหนึ่งตอนสองตอนสามตอนสี่ตอนแต่ที่ถูกใช้มากสุดจะเป็นสองตอนกับสามตอนหนึ่งตอนมันจะเล็กไป เนี่ยมันเล็กมันไม่ใช้กันเล่าไม่มีใครใช้กันเล่ามันเล็กไปหนึ่งร้อยยี่สิบมมมันเล็กไปอย่างที่ผมเกริ่นมันแหละยิ่งใหญ่ยิ่งดีถ้าสมมติคุณเลือกหนึ่งตอนไปสามตอนคุณจะได้ได้หม้อน้ำใหญ่ขึ้นสามเท่าแต่ประสิทธิภาพอาจจะไม่ใช่สามเท่าก็ได้ตัวนี้มันจะยาวขึ้นเห็นไหมพื้นที่ไหลน้ำเยอะขึ้นพื้นที่ไหลเวียนเยอะขึ้นพื้นที่ระบายความร้อนเยอะขึ้นพัดลมใส่ได้เยอะขึ้นติดตั้งง่าย เป็น closed loop เป็นชุดน้ำปิดมาจากโรงงานไม่ต้องเติมน้ำคุณติดพัดลมอะไรอย่างนี้จบเลยระบายความร้อนได้ดีอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นชุดน้ำปิดนะครับติดตั้งง่ายข้อดีของเขานะ ติดตั้งง่ายเพิ่มความสวยงามดูมีอะไรดูมีกิมมิคดูมีมิติมีท่งมีท่อมี อาร์ จี บี มีโลโก้มีไฟ อาร์ จี บี มีพัดลมสามตัวระบายความร้อนอะไรอย่างนี้ full load อุณหภูมิลดลงเยอะ เมื่อเทียบกับ stock cooler อ่านี่คือชุดน้ำ ปิดแล้วคุณจะวางตรงไหนก็แล้วแต่คุณวางข้างหน้าเคสก็ได้อย่างนี้วางหน้าเคสก็ได้อากาศเย็นดูดเข้ามา ร้อนก็เข้ามาในเคสเลือกเอา วางข้างบนเคส ดูดอากาศร้อนภายใน system ขึ้นไป พุ่งทะลุขึ้นออกไปก็ได้ วางหน้าเคส CPU เย็นถูกต้องไหมเพราะว่ามันจะเอาอากาศเย็นเข้ามา อากาศเย็นเข้ามาจากข้างนอก อันนี้จะเป็นร้อนแล้วใช่ไหมพอร้อนเข้ามาร้อนก็อบอวลภายในเคสเพราะฉะนั้นคุณต้องมีพัดลมอีกตัวหนึ่งเพื่อร้อนร้อนเอาเอาความร้อนออกไปที่อยู่ที่อยู่ภายในอัดกันอยู่ในนั้นนะนะพอวางตรงนี้วางบนเคสพัดลมหม้อน้ำจะต้องดูดเข้า ก็คือเอาอากาศภายในเคสที่มันร้อนเนี่ยออกไปผ่านหม้อน้ำแล้วก็ทะลุออกไปข้างบนเคสหม้อน้ำวางบนข้อดีก็คือ system ภายในเคสมันจะเย็นถูกต้องไหมเพราะมันดูดอากาศออกไป แต่ข้อเสียคือ CPU อาจจะร้อนขึ้นมานิดหน่อย ไม่ใช่ว่าร้อนนะร้อนขึ้นกว่าหม้อน้ำวางหน้าโอเค ต่อมาปัจจัยที่ทำให้ชุดน้ำเนี่ยอุณหภูมิต่างกันหรือว่าราคาต่างกันหนึ่งเลยยี่ห้อนะครับชุดน้ำระดับบนๆไม่ว่าจะเป็น เอ็น แซด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ มันก็จะมีวัสดุที่ดีกว่า มีการ engineering หรือว่าการวิศวกรที่มีเทคโนโลยีที่ดีกว่า copper ตัวรับอ่ะพื้นผิวตัวนี้อาจจะนำความร้อนได้ดีกว่า ใหญ่กว่าข้างใน heat sink ใหญ่กว่า ฟินละเอียดกว่า ปั๊มน้ำปั๊มได้ไวกว่าเออตัวบล็อกอาจจะมีจอสวยงามกว่า วัสดุดีกว่า สายยางคุณภาพดีกว่า สายถักดีกว่า ที่จริงแล้วแกะออกมาตรงนี้เป็นสายยางนะนะครับแล้วก็หุ้มสายถักเพื่ออะไรฮะเพื่อการเปื่อยพูดตรงๆ แล้วไงต่อจำนวนตอนของหม้อน้ำตอน สาม ตอน สอง ตอน หนึ่ง ตอน สอง ตอน คุณภาพอลูมิเนียมที่จะระบายความร้อน ซี่นี่ก็มีส่วนนะ บางรุ่นก็ซอยซี่แล้วถี่ยิดๆเลยจะระบายความร้อนได้ดี บางคนก็ซี่ทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ซี่ทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่อลูมิเนียมเป็นทองแดงอย่างเงี้ยก็มีผลปัจจัยต่างๆเนี่ยมันเยอะมากในการที่ทำให้อุปกรณ์ระบายความร้อนได้แตกต่างกัน แต่ละแตกต่างกันแบบขนาด สิบ องศา ยี่สิบ องศาผมมองว่าไม่มีทางเต็มที่ก็ ห้า หก องศา ต่อมาชุดน้ำเปิด ชุดน้ำเปิดมันจะเป็นอะไรที่ต้อง customize แล้วส่วนใหญ่คือข้อเสียจริงแล้วคือแพงและรั่วด้วย และต้อง maintenance ด้วย ชุดน้ำเปิดเนี่ยนะมันจะเป็นลักษณะของท่อที่ต้องเอามาดัดเองนะครับท่อมันจะเป็นท่ออย่างนี้ อันดับแรกนะอันดับแรกนะ ชุดน้ำเปิดเนี่ยจากชุดน้ำปิดตรงที่ว่ามันไม่ได้มาจากโรงงานแบบสำเร็จรูปเหมือนชุดน้ำปิดที่มันมีอย่างนี้เลย มันไม่ได้ง่ายมาอย่างนี้ฮะมันมาลักษณะแบบ เนี่ยท่อก็ท่อบล็อกก็บล็อกอย่างเงี้ย fitting ก็ fitting นี่คือ fitting ก็คือจุดที่เชื่อมเนี่ยจุดจุดที่ทำให้บล็อกเนี่ยมันยึดกับตัวท่ออย่างนี้เห็นไหมครับ fitting ก็จะเป็น fitting อย่างนี้ ตรงนี้ถังพักน้ำกับปั๊มน้ำก็จะแยกออกมา อันนี้เป็น เอฟ แอล ที แยกออกมาเป็น combo อย่างนี้ ของใครของมัน หม้อน้ำจะแยกออกมาของใครของมัน บล็อกการ์ดจอก็จะแยกออกมาของใครของมันคือทุกอย่างมันจะแยกหมด แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะทำงานได้คืออะไรครับ มันต้องมีการดัดท่อ ท่อตรงนี้ต้องต้องใช้ลมร้อนในการดัด คุณคิดซะถ้าผมไม่ดัดท่อผมจะใช้ยังไงเห็นไหม ต้องมีการตัด ต้องมีการวัด ต้องมีการดัด ต้องมีการหักงอให้ทุกอย่างนั้นมันสามารถที่จะเชื่อมได้ ให้มันเชื่อมต่อกันได้ ไม่ว่าอันนี้จะไปท่อ อันนี้จะไปบล็อก จะไปปั๊มอะไรอย่างเงี้ย คุณจะวางอะไรตรงไหนก็ได้ คุณจะใช้น้ำสีไหนก็ได้ คุณจะใช้วัสดุยี่ห้อไหนก็ได้ นี่ผมยกตัวอย่างนี้คือ อี เค ที่จริงแล้วมันมีหลายอย่าง บล็อกก็จะเป็นอย่างนี้ จะมีความสวยงาม บล็อกใสๆ ชุบนิกเกิลสวยๆ เลือกสีน้ำได้ มีไฟ อาร์ จี บี ตัวนี้จะเป็นหม้อน้ำแยก มันจะคล้ายๆกับชุดน้ำปิด ก็คือว่ามันจะมีถังพักน้ำอันนี้ก็จะมีถังพักน้ำมีปั๊มน้ำเนี่ยคอยที่ปั๊มน้ำให้มันวนผ่าน system ตรงนี้นะครับ พูดไปก็ไม่เห็นภาพหรอก ไปดูเขาทำกันเลยครับว่าชุดน้ำ I have ชุดน้ำเปิด I have เนี่ยเขาทำกันยังไงฮะ ไปดูกันเลยครับ เนี่ยมันต้องพูดเยอะ ข้อดีเขาคือมันสามารถที่จะ custom ได้คุณจะดัดท่อเป็นรูปอะไรก็ได้คุณจะใส่น้ำแล้วแล้วคุณจะได้ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ข้อเสียคือคุณต้อง maintenance เช่นน้ำอาจจะเกิดตะกรันอาจต้องเปลี่ยนน้ำหรือว่ามันอาจจะรั่วก็มีสิทธิ์เพราะว่ามันไม่ได้มาจากโรงงานไงดังนั้นมันขึ้นอยู่กับฝีมือเป็นหลักนะผมพูดตรงๆมันขึ้นอยู่ฝีมือเลยชุดชุดน้ำเนี่ยแล้วไม่ใช่ใครก็ทำได้ด้วย ยากพอสมควรผมเองยังทำไม่เป็นเลยพูดตรงๆมันยาก ดังนั้นวันนี้ครบทุกอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น Intel Stock Cooler ไม่ว่าจะเป็นชุดน้ำปิด ไม่ว่าจะเป็น Heat Sink แต่งแบบถูก Heat Sink แต่งแบบแพง ชุดน้ำปิด ชุดน้ำเปิด วันนี้ครบทั้งหมดจบที่ iHAVECPU และ iHave เนี่ยมีชุดน้ำให้เลือกเยอะ เปิดหรือปิดมีให้เลือกเยอะ Heat Sink เราก็มีให้เลือกเยอะ ก็มีหมดที่ iHAVECPU ดังนั้นเราลองพิจารณาดูแล้วกันครับ มีคำถามอะไร คอมเมนต์ไว้ อยากให้ผมทำตรงไหนเพิ่มเติม อยากให้ผมทำคลิปอะไร อยากรู้อะไรพิมพ์ไว้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูแล้วกัน วันนี้ลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับผม